สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูรถในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ โยคะท่าเด็กนั่นเองค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำท่าโยคะกันนะคะ เรามาวอร์มร่างกายกันก่อนดีกว่าค่ะ ให้เด็กๆนั่งลงในท่าขัดสมาธิ จากนั้นหายใจเข้าหายใจออกช้าๆทั้งหมดห้าครั้งนะคะ เมื่อเด็กๆวอร์มร่างกายกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปทำท่าโยคะกันได้เลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะนั่งลงในท่าชันเข่า จากนั้นเหยียดแขนทั้งสองข้างไปทางด้านหน้า เหนือศีรษะแล้วก้มตัวลง โดยให้หน้าผากแตะกับพื้นค่ะ จากนั้นนะคะทำค้างเอาไว้นับหนึ่งถึงสิบ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆดึงมือทั้งสองข้างกลับมา พร้อมเงยหน้าขึ้นแล้วกลับมานั่งในท่าขัดสมาธิค่ะ ให้เด็กๆทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆทั้งหมดห้ารอบเลยนะคะ เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะสามารถทำโยคะท่าเด็กได้แล้วล่ะค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆกลับมานั่งในท่าขัดสมาธิ แล้วหายใจเข้าหายใจออกช้าๆทั้งหมดห้าครั้งนะคะ เพื่อเป็นการวอร์มร่างกายหลังจากทำท่าโยคะเสร็จนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมของคุณครูรถวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย คุณครูรบกวนผู้ปกครอง ถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ขณะที่เด็กทำกิจกรรม ส่งมาให้คุณครู และเพื่อนๆรับชมกันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย